ปาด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 เบิ่งพี่น้องจ้า เบิ่งหน่อไม้ ป่านี่พี่น้องอ่อนซ้อนน้ำบ่จ้า หักกระโปะโปะโปะเลยเลยพี่น้องจ้า คุณนะมีแต่หน่อไม้พี่น้อง ทายสู่เบิ่งจ้ะหลาย หลายคักหลายแน่ ออกงามคักอลังการ ปุ่นกอเพิ่นอยู่ปุ่นพี่น้องกอเพิ่นพุ่น เพิ่นออกนอกกอพี่น้องเขาเอิ้นหน่อไม้นอกกอ ในกอเพิ่นก็ออกอยู่พี่น้องจ้าแต่ว่าเพิ่นสิบ่ออกหลายคือทางนอกที่พี่น้องจ้า นี่ แม่นเบิดนี่ หนอเพิ่นนี่ นี่หนอนี่พี่น้อง หักโปะโปะเลยแหละพี่น้องจ้านี่พุ่น ออกคักออกเนี่ย พุ่นเนาะหลายโพดหลายโพกินบ่หวาดบ่ไหวเพิ่นหน้าร้อนแล้วเนาะพี่น้องจับเนาะ ออกคักออกเนี่ยจ้ะ เนาะ เพิ่นยิ่งตัดยิ่งขึ้นเด้อนี่พี่น้อง ทายสู่เบิ่งจ้ะ น่ะลำเพิ่นน่ะเห็นบ่ ลำมาเริ่มมาเทิม พุ่น ทายสู่เบิ่งพี่น้องจ้ะ พุ่นออกอยู่ในป่าแม่นเบิด แต่หน่อไม้ ออกในป่านี่ อลังการว่าพี่น้องจ้ะ ตู้เย็นคอยก็เต็ม เฮ็ดหน่อไม้ส้มก็ได้หลายแล้วเฮ็ดหน่อไม้อันดองก็ได้หลายแล้วพี่น้อง โอ้อันซ้อน ให้สู่เบิ่งจ้ะหน่อไม้นอกกออยู่ประเทศเยอรมันเด้อพี่น้องจ้ะ หักโปะโปะเลยนี่ ออกคักออกแน่คุณ ออกคักออกแน่คุณ เนี่ยเพิ่นเอิ้นหน่อไม้นอกกอพี่น้องจ้ะ งามคักงามแน่ ทายสู่เบิ่งแล้วก็เจ็บเนาะพี่น้องบัดนี้ อันขอเพิ่นแหมย่างผ่านมาปีกายเขาก็มาเอาอยู่นี่ล่ะมาขอเพิ่นคือกัน เอออันเด้เพิ่นตัดอันสวนอยู่นี่ เจ้าของอันบ้านเพิ่นเนาะ ขอเอาเลย <laughs> เอาโลดว่าซั่นแล้ววะมีแต่สิได้ตัดทิ้งพุ่นน่ะเห็นบ่ โอ้ย พี่น้องจ๋าเพิ่นสิมาตัดแล้ว ฟ้าวหักก่อนพี่น้อง พูดอะหลายคัก จะฟ้าวมาตัดเด้อให้ข่อยหักซะก่อน พูดน่ะพี่น้องจ๋า เพิ่นสิมาตัดทิ่มแล้ว ปีกายเพิ่นก็ตัดทิ่มเพิ่นว่า โอ้ย โอ้ หลายคักพี่น้องหน่อไม้นอกกอมาเด้อพี่น้องมาหักหน่อไม้นอกกอนำกัน ไปฟ้าวเด้อ โอ้ หลายคักพี่น้องจ้า เจ้าของสวนเพิ่นว่าหักเอาเลยหักเอาเบิดโลดว่าซั่นเพิ่นว่า มันจะออกไปฮอดหนทางพุ่นน่ะ พุ่นน่ะพี่น้องเฮ็ดหยังกินบัดตู้เย็นก็เต็ม แต่ข้อยก็สิไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มพี่น้องเฮ็ดหน่อไม้เผาคือเก่านั่นแหละ หลายคักอีหลี หน่อสูงเพิ่นเนาะ มาเด้อพี่น้องมาหักหน่อไม้นำกันสุหม่องสุบ่อน FC จ๋า มาเด้อยายเมย์พามาหักหน่อไม้อีกแล้ว หลายคักหลายแน่พุ่นนั่นกอเพิ่น นี่คือกอเพิ่นพี่น้องจ๋า ออกนี่กอเพิ่นก็ออกอยู่นี่ ยาวๆพี่น้อง เพิ่นบอกหักเอาโลดลุยตัวบาดนี้ยายเมย์ หลายคัก อยู่ทางบ้านแม่ย่า ก็กำลังเริ่มแล้วเด้หาบ่หลายพี่น้องปีนี้เพิ่นโค่นกินเบิด มันหกสวน เอาไม้อันนี้หากไปซิ ออกไปทิ้งนั่นแล้ว เพิ่นกำลังสิมาตัด <coughs> ข่อยหักซะก่อนจังตัดหั่นดอก <laughs> เพิ่นสิมาตัดหญ้าพี่น้องจ้า หลายโพดหน่อต่ำเพิ่นบ่เอาพี่น้อง เอาแต่หน่อสูงๆเพิ่นไปเผา พุ้นหน่อต่ำๆหลายหลาย พุ้นน่ะ ได้ตั้งหลายเด้อพี่น้องหน่อต่ำก็หลายอยู่ หักแป๊บเดียวพุ้น โอ๊ะ เพิ่นบอกหักเอาเลยลุยตัวบัดนี้ เด้อพี่น้องหักหน่อไม้นอกกอนำกันจ้ะ หลายคักพุ้น พอแล้วพุ้นเอาออกไปทางพุ้นก็หลายหลาย หลายคักหลายคัก นี่ล่ะกอเพิ่นเป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้องเพิ่นสิยายออกไปตะพึดตะพือฮากไปทางใดก็ไปทางนั้นล่ะพุ้น เดี๋ยวมันสิตัดถิ่มแล้วถอนเอาก่อนหักเอาก่อน พุ้นน่ะได้หลายเติบพี่น้อง เพิ่นว่าหักเอาเบิดโลดพุ้นเพิ่นว่าพุ้นข้างหลังพุ้นพอแล้วได้หลายเติบพุ้นน่ะพี่น้องจ้ะ สิไปเผาไว้พี่น้อง พี่น้องพูดอะพี่น้อง <laughs> ได้แบกมายายเมเกือบตาย <laughs> อันไปย่างผ่านไปเบิ่งก่อนนะจอบเบิ่งก่อนนะออกไปว่าซั่นพอดีเพิ่นกำลังสิตัดพี่น้องจ้ะ ขอได้โอกาสขอซะเลยล่ะเพราะว่าเคยไปขอเพิ่นปีกายก็ไปเอาเนาะไปขอนำเพิ่นแล้วมาเฮ็ดหน่อไม้ส้มไว้มีแต่หน่อใหญ่ๆพี่น้องนี่ ได้โอกาสขอใจดีใจดีเจ้าของสวนก็เลย เอาเลยเอาเลยว่าซั่นฝรั่งยังไม่ใจดีก็ดอกก็เดียเอาเลยสิได้ตัดทิ่มแล้วซั่นกำลังหัวก็จบดีกว่าไปทันพี่น้องจ้าอย่ามันขอบ่ได้ก็กำลังถ้าเจ้ากำลังสิตัด กำลังเดินเคียงตึงๆอยู่ นี่ตอนใหญ่ๆพี่น้องจ้าพุ่นนะ หน่อใหญ่ๆมาเด้อมาเอาไปแกงไปต้มผู้ใดอยากพี่น้องจ้านี่นะ พุ่นนะ ข้อยก็ว่าสิเผาแหละพี่น้องเผาไว้แน่เลยเฮ็ดหน่อไม้ส้มแล้วก็บ่รู้เฮ็ดหน่อส้มก็เฮ็ดไว้หลายหลายพี่น้องได้หลายขวดแล้ว ตะนอใหญ่ๆนี่ เฮ็ดหน่อไม้ส้มหรือสิ เผามันเก็บได้กินโดนเด้พี่น้องเฮาเฮ็ดหน่อไม้ถุงไว้เนาะหน่อไม้เป็นถุงเนาะพี่น้องจ้ะ แกงแซ่บแซ่บพี่น้องนี่อีกพันหนึ่งนี่พี่น้องมันบ่คือพันอันที่ว่าเขาเคยไปหักสีอัน สีน้ำตาลเนี่ยอันนี้พันธุ์สีเขียวพี่น้องจ้ะนี่ อ่อนหอมเวลาต้มเขาต้มอบเปียกข้างๆเปียกมันหันหลายหลายหน่อไม้นี่ปอกง่ายกับปอกง่ายพี่น้อง ออกหลายหลายออกหลายอีหลี เพราะว่าข่อยไปเอาหมองละเล็กละน้อยเนาะ ทั้งสวนแม่ย่าข่อยยังบ่ได้ไปเอาอยู่ บ่ทันได้ออกคักอยู่หั่นน้อยๆเพิ่นโค่นถิ่มเบิดเพิ่นสิได้ลูกชายเพิ่นรถมาโค่นถิ่ม ผู้เฒ่าเนาะ นี่เลิกงานแล้วก็เลยย่างผ่านอันนี้ย่างผ่านไปเบิ่งก่อนนะว่าเคยไปเอาเนาะ พอดีจบดีเจ้าของสวนก็เลยตัดถิ่มได้โอกาสพอดีเลย ฮักเอาฮักเอาเพิ่นว่าใจดีดีเว้าอีกก่อนฝรั่งยังใจดีก็เดือกก็เดีย ออกทุกปีเลยล่ะพี่น้อง ก็สิดังไฟเผาซะก่อนพี่น้องมัน เผาเนี่ยก็สิเฮ็ดหน่อไม้ส้มอีกบ่จังใดเบิ่งก่อนจ้ะ มาเอาเด้อพี่น้องสุหม่องสุบอน FC มากินแกงหน่อไม้สดๆนำกันจ้ะ มาฮอดเฮียนแล้ว ได้แบกมา <laughs> เผาแล้วพี่น้องนี่ <laughs> กำลังเริ่มเผาจ้ะ ถ่ายสุเบิ่งพี่น้องจ้ะ กำลังเริ่มเผา <laughs> ค่อยเผาไปพี่น้องไฟอ่อนๆเผาใจเย็นๆสิได้กินแซ่บๆเนาะ <laughs> ขอบ่ใส่ถ่านหลาย แต่ก่อนก็ใส่ถ่านหลายหลายเผาหน่อไม้พี่น้อง บ่มีฟืนเด้พี่น้องจ้ะ <laughs> ใส่ถ่านเผา เผาใจเย็นๆขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่เขามาเบิ่งช่อง Melly Happy พี่น้องจ้าขอบคุณสุหมองสุบอน FC อยู่สุหมองสุบอนขอบคุณหลายๆจ้ะที่บ่ถิ่มบ่ปา Melly Happy พี่น้อง ขอบคุณหลายๆจ้ะที่เขามาเบิ่งมาชม ชีวิตของยายเม่ต่างแดนอยู่ต่างแดน <laughs> ประเทศเยอรมันพี่น้องพู้นนะยังตั้งหลายอยู่จ้ะพู้นนะ พู้นนะ ก็สิเผาให้เบิดพี่น้องคือสิบ่ได้ปอกให้เบิ่งดอกพี่น้องเพราะว่าเผาไว้น่ะก็สิมื้ออื่นให้มันได้จักคืนนึงนะก็จั่งสิมาปอกแล้วเคี่ยนเฮ็ดเป็นเส้นเป็นเส้นนะพี่น้องแล้วก็เฮ็ดเป็นถุงไว้นะจ้ะ เฮ็ดเป็นถุงไว้แต่กินยามเพิ่นบ่มีเนาะพี่น้องช่วงนี้หน่อไม้ก็ออกหลายหลายพี่น้องจ้ะ หลายคักผู้ใดอยากก็แชทมาติดต่อมาเด้อพี่น้องบ่ได้ว่ากัน <laughs> แชทมาติดต่อมา หลายหน่อไม้ ออกหลายอีหลีช่วงนี้พอได้อยู่ได้กินอยู่จ้ะ เว้าก็เว้าอีกเนาะ เจ้าของสวนเพิ่นใจดีมื้อนี้ <laughs> ยายเมได้มาหลาย <laughs> ใจดีคักเจ้าของสวนฮักเอาฮักเอาเพิ่นว่าเดี๋ยวก็ออกอีกก็ไปเอาอีกคันเพิ่นบ่ตัดก่อนน่ะเพิ่นว่าเดี๋ยวก็ออกอีกประมาณอาทิตย์หนึงล่ะสังหลางอยู่ นอนน้อยๆเพิ่นน่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะพี่น้อง สิค่อยเผาใจเย็นจ้ะ เผาแล้วแล้วก็มื้ออื่นจั่งสิปอกเคี่ยน เคี่ยนเป็นเส้นน้อยๆแล้วก็เฮ็ดเป็นหน่อไม้ถุงไว้กินพี่น้องเป็นปีก็บ่เน่าพี่น้องจ้าเฮ็ดจั่งซั้นล่ะทุกปีทุกปี ใครอยากก็แชทมาเด้อจ้ะเด้อใครอยากได้ติดต่อมาจ้ะ เรียกว่าสิต้มก็เลยบ่ต้มดอกหลายจะต้มอยู่ในหม้อเอามายังกินบ่เบิดอยู่ หลายคัก ข้อยว่าสิปอกจักหน่อยว่าซั่นพี่น้องปอกซุปคิดอยากมาสดๆแหม <laughs> ข้อยสิปอกต้มซุปกินจักหน่อยพี่น้องจ้ะ นี่ เผาอันนี้มันแล้วก่อนยกแรกนี่แล้วแล้วก็สิปอก ต้ม ซุปกินคือสิแซ่บใหม่ๆเนาะ เผาถ่านอ่อนๆสิล่ะ เผาถ่านเหลือตั้งหลายนึงพี่น้องจ้า <laughs> มาเด้อพี่น้องมาเผาหน่อไม้นำยายเม ปอกซุปจักหน่อย เหลือหันก็สิ เคี่ยนๆแล้วบัดนี้ พี่น้องเดี๋ยวข้อยสิถ่ายอันนี้ให้สู่เบิ่งพี่น้อง ข้อยเอามาปลูกไว้ ติดอยู่เด้ก็มาปลูกไว้นี่พี่น้อง ตัวผู้ไอ้ หญ้าเอ็นยืดตัวผู้พี่น้องจ้ะ นี่ อันนี้ตัวเมียนี่ข้อยมาปลูกไว้ข้อยว่าสิเอากลับบ้านนำนี่กลับเมืองไทยนำว่าซั่นนี่ ข้อยสิลอง ถาม <coughs> เพิ่นเบิ่งว่าสิเอาผ่านบ่สิได้บ่ นี่ตัวเมียเป็นยาเนาะสมุนไพรพี่น้องไทยสู่เบิ่งจ้ะ ห้างสะระแหน่ข้อยบ่ได้ใส่ <coughs> บ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังเด้นี่พี่น้อง บ่ตายจักเที่ยถ่ายสู่เบิ่งอีกก่อน อยู่หลังบ้านพี่น้องอยู่ระเบียง อันนี้ก็ต้นนั้น นี่ขึ้นอีกแล้วนี่บ่ตัดจักเที่ยบ่ตัดจักเที่ยเด้นี่ กระเทียม ยุบลงแล้วถิ่มไปได้หัวเพิ่นขึ้นอีกปีนี้พี่น้องจ้ะ ระเบียงบ้าน <laughs> ว่าสิปอกอันนี้ คือฮ้อนสิได้กินบ่ล่ะพี่น้อง ปอกซุปพุ่นนะ นี่เผายกแรกแล้วแล้วพี่น้องจ้าบาดนี้ นี่ อันนี้ยกที่สองจ้ะ เก็บยกที่สอง ยกที่สองไฟกำลังแดงกำลังกา เด้อพี่น้องมาเผานำกัน <laughs> ยกที่สอง เผาหน่อไม้ แดดกำลังสิออกพี่น้อง มันกำลังสิออกแล้วออกแล้ว แต่ว่าหันบ่ทันได้ฮ้อน มันกำลังสิฮ้อนก็ต้องฟ้าวเผาก่อนพี่น้องจ้ะ เพื่อนบ้านเพิ่นก็ตัดหญ้าเด้บัดนี้ดังครึ่งๆก็สิบ่ได้ยินเสียงเฮาเวลาเฮาเว้าเฮาหยังเนาะ เพื่อนบ้านเพิ่นมาตัดหญ้า เด้อพี่น้องมาเอาไป นั่น ไปซุป เผายกที่สอง คันเฮาเผาอันไฟแก่อันแห้งอะไรกับนี่ใหม่ก่อนพี่น้องซ้ำนี่พอดีนี่ เผาไว้ เย็นแล้วค่อยปอกเฮ็ดหยังกิน หมกกะแซ่บพี่น้องหมกใส่หมูใส่ไก่ บ่มีทานเนาะ เออบ่มีทานเพราะว่าบ่มีฟืน ว่าผิดอีกแล้วยายแม่เฒ่ามาแล้วก็ลืมหน้าลืมหลังแล้ว กลับเมียประเทศไทยบ่ได้เอามาจักเทื่อที่พี่น้องจ้าหน่อไม้ข่อยนะข่อยมักจะเอากินแต่อยู่พี่เอา ตีลังข้างแล้วเต็งเต็งเหรอ ค่อยเผาใจเย็นๆ พอก็ยังบ่ได้จบเนาะกลับไปเมืองไทยไปเที่ยวเมืองไทยบ่เอามาจักเที่ยหน่อไม้พี่น้องเออแต่ก่อนเอามาอยู่แต่ก่อนน่ะแต่ก่อนบ่ฮู้ว่าหน่อไม้อยู่เยอรมันมีเนาะแต่ก่อนมาอยู่ใหม่ๆเนาะ บัดนี้บ่เอามาจักเที่ยบัดนี้เศร้ามาเหรอ มาจิมาหาเขาอยู่พี่เรากินสดๆเลย เผาใจเย็นๆจังซี่ล่ะพี่น้อง อีกยกนึงก็แล้วพี่น้องจ้าบัดนี้ อีกยกนึงก็แล้วล่ะจ้ะ ก็สิว่าสิปอกจักหน่อย ปอกแล้วก็สิไป <coughs> ซุปกินพี่น้อง <laughs> เด้อกินซุปหน่อไม้นำกันพี่น้องจ้าสุขุสุคน FC อยู่หม่องสุบอนจ้าขอบคุณหลายๆเด้อที่เขามาเบิ่งช่อง Melly Happy บัดนี้สิปอกหน่อไม้กันบ่ได้ปอกให้เบิ่งดอกพี่น้องจ้า บ่ได้ปอกให้เบิ่งดอกข่อยสิปอกแล้วก็สิ ไปต้มแล้วก็สิซุปกินจักหน่อยจ้ะ เดี๋ยวพี่น้องก็เผาแล้วก็มาปอกเนาะปอกแล้วก็มานึ่ง นึ่งเฮ็ดเป็นหน่อไม้ถุงไว้แต่กินนะพี่น้องเห็นไหม นี่ ปอกแล้วก็มานึ่งนะนี่ เป็นดำๆคือจั่งข้อยเผาเนาะเผาแล้วเราก็มาปอกปอกแล้วก็เอามานึ่งพี่น้องจ้ะ นึ่งก็เฮ็ดหน่อไม้ถุงไว้สิกินนึ่ง เฮ็ดทะนุถนอมไว้สิกิน ถนอมหน่อไม้ไว้แต่กินพี่น้องจ้านึ่งประมาณสัก25 นาทีเนาะนึ่งแล้วก็มา ฟ้าวเขาแพ็คแพ็คแพ็คใส่ถุงมาจังซี่นะพี่น้องแล้วก็ เวลาแล้วแล้วเขาก็ จังซี่นะเขาก็ห้อยไว้จังซี่นะแขวนไว้คือบ้านเฮานะพี่น้องเป็นหน่อไม้ถุงนะจ๊ะ เก็บได้กินเป็นปีพี่น้องบ่เน่านี่นะนี่นะ นี่ เผาแล้วเด้นี่พี่น้องเผาแล้วแล้วเอามานึ่งนึ่งแล้วเฮานึ่งสุกแล้วเฮาก็ฟ้าวฟ้าวฟ้าวเอามาแพ็คเลยพี่น้องจ้ะ นี่ เฮาก็แขวนไว้บ่ต้องไปแช่ตู้เย็นพี่น้องนี่ได้เป็นปีพี่น้องบ่เน่าจ้ะนี่ นึ่งได้เป็นปีบ่เน่าจ้ะ นี่ฮ้อนๆอยู่นี่นี่พี่น้องถุงนี่ฮ้อนๆอยู่นี่ นึ่ง เก็บได้กินเป็นปีจ้ะ นี่คือหน่อไม้เผาเฮานึ่งแล้วแล้วจ้ะนี่นึ่ง